ครับสวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนนะครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเที่ยวเขื่อนโนนเขวาครับพี่น้อง วันนี้นะครับวันพุธที่สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพี่น้องสวัสดี ปีใหม่นะครับพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ นะครับ มื้อนี้มา เบิ่งเขื่อนโนนเขวานะครับพี่น้องนะครับ เขื่อนโนนเขวานะครับ หรือโครงการชลประทาน นะครับ อ่างเก็บน้ำลำน้ำพรมครับพี่น้องนะครับโครงการพระราชดำรินะครับของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับพี่น้อง มีความจุอยู่ที่ สามจุดแปด ล้านลูกบาศก์เมตรครับพี่น้องนะครับ แบ่งออกเป็นประตูระบายน้ำทางด้านซ้ายมือครับพี่น้องนะครับ ความยาวสามสิบกิโลเมตรนะครับมีคลองซอยทั้งหมด สิบสายครับพี่น้องส่วนประตูระบายน้ำทางด้านขวานะครับ ความยาวกับประมาณสามสิบกิโลเมตรนะครับมีนะครับมีคลองซอยอีกสิบห้าสายครับพี่น้องนะครับ สำหรับคลองคลองซอยซ้ายขวานะครับพี่น้องมีการเปิด ประตูระบายน้ำนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อย หกสิบหกครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ วันที่หนึ่งนะครับธันวา วันวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่น้องนะครับ นะครับก็ได้ปิดประตูระบายน้ำนะครับฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาปิดคลองซอยพี่น้องแล้วก็เปิดประตูระบายน้ำนะครับประตูใหญ่ทั้งหมดมีทั้งหมดอยู่สี่บานนะพี่น้องเปิดทั้งหมดสามบาน ระบายลงสู่ลำน้ำผมครับพี่น้องนะครับ คลองซอยทางด้านทางด้านขวานะครับพี่น้องไปพุ่นละพี่น้องตำบล บ้านเมืองเก่านะครับพี่น้อง นะครับตำบล นะครับทาง บ้านเมืองเก่าไปทางตำบลบ้านเดือครับพี่น้องนะครับระยะทางสามสิบกิโลเมตร มีคลองซอยทั้งหมดสิบสายครับพี่น้องส่วน ฝั่งฝั่งซ้ายมือเด็กไปพุ่นละพี่น้องตำบลกุดเลาะตำบลบ้านเป้าครับพี่น้องความยาวประมาณสามสิบกิโลเมตรมีคลองซอยทั้งหมดสิบห้าสายครับพี่น้องนะครับ ความจุของเขื่อนจุฬาภรณ์นะครับ ซึ่งรับ น้ำมาจากเขื่อนห้วยห้วยกลุ่มนะพี่น้องความจุของเขื่อนโนนเขวาก็อยู่ที่ประมาณ สามจุดแปด ล้านลูกบาศก์เมตรพี่น้องขึ้นไปก็จะเป็นเขื่อนห้วยกุ่ม นะครับมีการติดตั้งเครื่อง นะครับผลิตกระแสไฟฟ้าไว้ ไว้หนึ่งเครื่องครับพี่น้องนะครับไว้หนึ่งเครื่องนะครับความจุที่ยี่สิบสองล้านลูกบาศก์เมตรนะครับซึ่งเป็นช่องเขานะพี่น้องเครื่องหน่วยกุม แล้วก็ขึ้นไปด้านบนครับพี่น้องนะครับขึ้นไปด้านบนก็จะเป็นเขื่อนจุฬาภรณ์ นะครับมีความจุ อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสี่ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับพี่น้องนะครับความจุ ของเขื่อนจุฬาภรณ์นะครับตอนสิ้นสุดฤดูฝนก็ก็อยู่ประมาณ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้องนะครับเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ นะครับ การระบายน้ำของ เขื่อนได้ยินข่าวว่าปีนี้เพิ่นสิระบายสี่ช่วงนะพี่น้องนะครับ ระบายอยู่สี่ช่วงให้พี่น้องเอาเฮ็ดนาปังให้พี่น้อง นะครับของตัวของซอยกับพึ่งระบาย นะครับ ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะครับ พี่น้อง สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ แล้วก็มามาเปิดลงประตู ลงลำน้ำพรมนะครับ เข้าไปตัวเมืองเกษตรสมบูรณ์นะครับ พี่น้องเข้าไปที่ อำเภอภูเขียวนะครับ นะครับ ไปอำเภอบ้านแท่นครับพี่น้องแล้วก็ไหลลงสู่ นะครับเขื่อนอุบลรัตน์ที่อำเภอ หนองเหลือครับพี่น้อง คาดว่าพี่น้องที่รอเฮ็ดนาปังอยู่เนี่ย นะครับ ก็คงจะรอน้ำจาก การระบายน้ำของเขื่อนโนนขวาวนี่แหละพี่น้องนะครับเนี่ยนะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่อยู่ใกล้ๆนะพี่น้องตัวอำเภอเกษตรสมบูรณ์เนี่ย นะครับ น้ำก็จะ หนาที่ฮอดแล้วพี่น้องนะครับหนาขนาดที่ฮอดตัวเมืองเกษตรสมบูรณ์แล้วนะครับ นะครับ แล้วก็ส่วนต่อลงไปก็จะเป็น อำเภอภูเขียวครับพี่น้องนะครับ ก็รออีกสักอาทิตย์หนึงน้ำมันขนาดที่ฮอดพี่น้องนะครับ แล้วก็ต่อไปที่อำเภอบ้านแท่นพุ่นละพี่น้องนะครับนี่ นะครับ ประตูระบายน้ำเขื่อนโนนขวาวมีทั้งหมดสี่บานพี่น้องนะครับ เท่าที่สังเกตเบื้องเนี่ยเพิ่นเปิดสามบานพี่น้องนะครับ แล้วก็ ปิดไว้ประตูหนึ่งพี่น้อง เพื่อรักษาระดับน้ำพี่น้อง แล้วก็ปิดประตูของซอยทั้งด้านซ้ายและด้านขวาพี่น้อง สังเกตเบื้องบ่มีพี่น้องเขามาหาปลายกสะดุ้งบันไดพี่น้องครับนี่นะครับ บ่มีพี่น้องเพราะว่าน้ำมันขาดช่วง ขาดสายกันแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงตัดอ้อยครับพี่น้องนะครับ ตัดอ้อยยากอ้อย ตัดแล้วก็ปลูกพี่น้องนะครับ ก็จะมีพี่น้องเขาที่มาโยนเบ็ด นะพี่น้องนะครับโยนเบ็ดอยู่บริเวณหน้าหน้าหน้าเขื่อนพี่น้อง เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวเบิ้งจังน้อยพี่น้องครับครับ นี่เป็นบริเวณสันเขื่อนมีการวางหินพี่น้องนี่วางหินป้องกัน นะครับ การชะล้างนะพี่น้องนะครับนี่นะครับ เขื่อน โนนเขวานะครับ พี่น้องหรือโครงการ ชลประทานตามพระราชดำรินะครับ พี่น้องของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ บริเวณสันเขื่อนพี่น้องนะครับรถสามารถที่จะข้ามฝั่งมาได้พี่น้อง นะครับ เป็นเขตพื้นที่ของตำบลโนนทองครับพี่น้อง อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิครับพี่น้องนะครับก็มีพี่น้องเขามาเที่ยว นะครับพี่น้องมาเที่ยวชมบรรยากาศ นะครับเห็นไกลๆญี่ปุ่นก็จะเป็น แพนักท่องเที่ยวพี่น้องนะครับ สำหรับผู้ใดที่อยากจะมาท่องเที่ยวก็สามารถติดต่อนะครับแพ ท่องเที่ยวได้พี่น้องนะครับ ล่องก็ล่องอยู่บริเวณ นะครับ เขื่อนโนนเขวาหรืออ่างเก็บน้ำน้ำผมนี่แหละพี่น้องนะครับ นะครับมี บริการอาหารครับพี่น้องนะครับ อาหารล่องแพชมธรรมชาติครับพี่น้องนี่ครับนี่นะครับ นะครับมีประตูระบายน้ำเป็น เป็นโครงการชลประทานครับพี่น้องก็คือเป็นเป็นเขื่อน เขื่อนทดน้ำนะพี่น้องนะครับ ปกติสมัยก่อนก็จะมีแต่เฉพาะเขื่อนห้วยกุม กับเขื่อนจุฬาภรณ์พี่น้องนะครับ ลำน้ำก็สิปล่อยน้ำก็สิปล่อยลง ลำน้ำผมเป็นหลักครับพี่น้องนะครับลำน้ำผมเป็นหลัก นะครับพอดี นะครับโครงการ ในหลวงรัชกาลที่เก้าพี่น้องนะครับเพิ่น นะครับก็ให้เกิดโครงการ เขื่อนนนเขื่อนนนขอขึ้นนะพี่น้องนะครับ เพื่อที่จะ ทดน้ำพี่น้อง นะครับทดน้ำไปให้พี่น้องเฮา นะครับใช้ทางด้านการเกษตรนะครับ ทางด้านประตูระบายน้ำฝั่งซ้ายพุ่นนะพี่น้องนะครับ ฝั่งซ้ายก็ไปที่ตำบลกุดเลาะครับพี่น้องนะครับ ตำบลโนนทอง นะครับตำบลโนนทองตำบลกุดเลาะไปตำบลบ้านเป้าพี่น้องนะครับ ส่วนประตูระบายน้ำฝั่งขวาก็ไปพุ่นละพี่น้องตำบล เมืองเก่าพี่น้องบ้านเมืองเก่าตำบลบ้านเดือพี่น้อง นะครับไปทางพุ่นนะพี่น้องนะครับ นะครับแล้วก็มี พี่น้องเราก็มาตกปลาในพี่น้องครับนี่นะครับชมบรรยากาศการตกปลา นะครับโยนโยนเบ็ด นะครับพี่น้องนะครับเนี่ย เป็นไหนมื้อนี้โซกบ่มื้อเนี่ย
ฮะ
มื้อนี้เป็นไหนโซกบ่ครับ
บ่ครับ
เจ้อ๋อ ครับครับ
บ้านเนาะ
ไอแหมองบ่เห็นมาเลยนะมื้อเนี่ยนะ
เขาจะใส่เครื่องเครื่องหมดเลยครับ
ครับครับ เจ้ของเทิงมื้อเจ้
แม่น
อ๋อครับครับครับ อ๋อนี่เหยื่อเบ็ดฝรั่ง มา คนเดียวป่ะครับเนี่ย
ผู้เดียว
อ๋อ ครับครับครับ
มาเล่นมาหัวนี่แหละครับ
เจ้เอาเอาครับครับว่างว่างว่างๆบ้านเฮา
บ้านว่างๆ
ครับ เพิ่งแล้วเพิ่งแล้วงานปีใหม่พอดี
เดี๋ยว
ครับนึกว่าแห้งกันอยู่ ครับครับครับ เหยื่อไส้เดือนมาครับเนี่ยไส้เดือนเจ้
ครับเครื่องใส่เดือนเครื่องเดียวมาครับ
นะอ๋อทั้งไส้เดือนแล้วก็เหยื่อหมักสายป่าแม่มีป่าปะเนี่ย
ยังยังครับ
เจ้อ๋อเพิ่งมาดิครับเนี่ย
มาถึง
อ่าโอเคโอเคโอเคครับมาครับครับ ปกติก็ได้ปลากระทิงปลายังอยู่เนี่ยเนี่ยมึงเนี่ย
แม่น
ครับเอาลองดูลองดูครับครับ
แต่ว่าเขาเพิ่งจะเปิดน้ำในสองมือเอง
เตี้ย เขาเปิดวันที่หนึ่งป่ะ
ครับ
นะครับ
แต่ว่ามาลองเบิ่งกันนะ
อ่าลองดูลองดูครับ เขาปิดประตู ระบายน้ำฝั่งซ้ายฝั่งขวาแล้วก็เปิดประตูลงพรมนะครับ เปิดประตูลงพรม นะครับ ทั้งเหยื่อหมักทั้งเหยื่อไส้เดือน